ตำแหน่งงานว่างต่างๆ มีระยะเวลาในการรับสมัครเพียงสั้นๆ เช่น อาจจะภายใน 5 วัน 7 วัน หรือว่า 10 วัน ฉะนั้นหากท่านสนใจตำแหน่งงานว่าง ท่านอย่าลืมกดติดตามและที่สำคัญต้องกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยนะคะ ท่านจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ ที่แจ้งข้อมูลตำแหน่งงานว่างค่ะ คลิปนี้เป็นตำแหน่งงานว่างจากสำนักงานข่าวกรองแห่งชาติ ได้ทำการเปิดรับสมัครบุคคลเพื่อเลือกสรรเป็นพนักงานราชการ วุฒิการศึกษาระดับปริญญาตรี ทุกสาขาวิชา ไม่ต้องผ่านภาคกของกพ.ตำแหน่งแรกที่เปิดรับสมัครคือตำแหน่งบรรณารักษ์ เงินเดือน 18,000 บาท ประเภทบริหารทั่วไป จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา วุฒิการศึกษา ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกัน ในสาขาวิชาใดวิชาหนึ่ง ทางบรรณารักษศาสตร์ ทางบรรณารักษศาสตร์และสารนิเทศศาสตร์ ทางบรรณารักษศาสตร์และสารสนเทศศาสตร์ ทางสารสนเทศศึกษา หรือทางสารนิเทศศาสตร์ หรือทางใดทางหนึ่ง หรือทางดังกล่าว ตำแหน่งต่อไปคือตำแหน่งนักวิชาการพัสดุ เงินเดือน 18,000 บาท ประเภทบริหารทั่วไป จำนวนที่เปิดรับจำนวน 2 อัตรา วุฒิการศึกษา ท่านจะต้องได้รับวุฒิปริญญาตรี หรือคุณวุฒิอย่างอื่นที่เทียบได้ในระดับเดียวกันในทุกสาขาวิชา สำหรับท่านใดที่มีความประสงค์จะสมัคร สามารถสมัครได้ทางอินเทอร์เน็ต ตามเว็บไซต์ที่อยู่ในคลิปได้เลยนะคะ เริ่มสมัครตั้งแต่วันที่ 23 มีนาคม พ.ศ. 2566 ถึงวันที่ 11 เมษายน พ.ศ. 2566 ตลอด 24 ชั่วโมง ไม่เว้นวันหยุดราชการค่ะ และนั่นก็คือข้อมูลเบื้องต้นเกี่ยวกับตำแหน่งงานว่างในคลิปนี้ หากมีความผิดพลาดประการใด ก็ต้องขออภัยไว้ ณ ที่นี้ด้วย เจอกันใหม่คลิปต่อไป ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ